เขาแท้หมดแหละแต่ว่ายังเป็นพระที่ไม่เล่นเลยครับ เนี่ยอย่างพวกนี้แท้หมดทุกองค์เลยเนี่ย จะเป็นพระแบบใหม่ๆ แต่ไม่นิยมเลย เสียดายเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอาจจะเจออะไร
ลองดู
อืม
ในนี้ก็ยัง
อืมอันเนี้ยอันเนี้ยเจอพระที่เล่น แต่ว่าก็ไม่ได้อันนี้เป็นเหรียญเหรียญผู้หมุนครับ อันนี้ถ้าแท้ๆสวยๆขายอยู่หมื่นบาท
อันนี้คือไม่ไม่ใช่
คือไม่ใช่ครับเนี่ย ก็ตั้งแต่รื้อมาก็เพิ่งเจออันเนี้ยที่มันพอเล่นกัน แต่ก็ยังไม่ได้
ก็ช่วยกันค่ะเพราะว่าทุกทีคุณพ่อจะเก็บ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 อย่างเดียวพอพอพอโทรไปนัดคุณอั๋นนะคะก็เลยมาช่วยแก นับจำนวนนะคะ
ครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
มีหลักๆเด็ดๆเก็บไว้บ้างไหมครับนะ
ไม่ ส่วนใหญ่ก็
แบบเป็นทีเด็ดอย่างเงี้ยครับมีมีไหม
ไม่ไม่ไม่ ก็ก็ส่วนใหญ่ของท่านสมัยก่อนนะคนอายุมากก็จะเล่นพระโขกัน
อืม
ครับ เมื่อก่อนหลวงพ่อทิมหลวงพ่อโตนี่ก็ไป หลวงพ่อโตนี่ไปนะวัดการท่านเลย
อืมแต่ไม่ได้มีเก็บ
แต่ไม่ได้เก็บเอาไว้ครับ
เสียดายนะ
ไปถึงก็จังหวะไม่ดีนะเพราะว่าผมไปวัดปากน้ำบ่อย
อืม แท้แหละครับแต่ว่าใหม่ แต่ว่ายังไม่นิยมเท่านั้นเอง
ครับครับ เก็บแบบแบบพื้นบ้านนะครับเก็บแบบธรรมดาเก็บสะสมไว้
ใช่ครับ อืม สุคโต
อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็เอามาจากโน่นเลย
แล้วมีเหรียญท่านไหมอะปุศรีปุศรีต้องเป็นเหรียญ
ไม่
มีไหม
ไม่มี
แล้วไม่เอาเหรียญมาเพราะผง
น่าเสียดายนะเออ
พระผงมันถูกนะ
รุ่นเนี้ยที่ผมได้มาเพราะว่าเพื่อนเขาไปเขาเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ
อืม
แล้วเขาก็อยากอยากจะได้ พระท่านปรากฏว่า หมดแล้วครับตอนนั้น
อืม
ท่านก็ชี้ไปข้างในบอกว่านั่นน่ะไปไปเอาที่ก้อนปลวก
อืม
พระอยู่ที่อยู่ในก้อนปลวกประมาณครับสี่ห้าสิบองค์ฮะ
เนี่ยนะ เหรอ อืมอืมอืม
แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกเอาแรกแรกจะทำบุญ เขาก็บอกเขาไปเพื่อนสองคนก็บอก แล้วหลวง หลวงปู่ให้ทำบุญเท่าไหร่บอกแล้วแต่เขาถวายไปสามพัน
โอ
ก็ได้พระมาประมาณ
้ อ๋อได้เยอะ
ได้พระได้พระมาประมาณ สิบองค์
อืม
หนึ่งในนั้นให้ผมเลือกมาบอกอาจารย์เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้นะก็มานั่งแคะนะฮะก็มานั่งแคะขี้บัวอ่อนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ธรรมดาเลย
หลวงปู่ศรีเขาจะเล่นเป็นเหรียญครับพวกอายุอายุยืน
ครับครับเหรียญเหรียญนะองค์ยืนเนี่ยดังมาก
พวกอายุยืนพวกเหรียญหน้าแก่
ครับครับ ครับดังมากเลยดังมากเลย
พวกนี้จะไม่แพงพวกนี้พวกพวกนี้จะสร้างเยอะแล้วก็สร้างหลายพิมพ์
ครับครับครับ ครับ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 เนี่ยนี่นี่ได้มาจาก ก้อนขี้ก้อนปลวกนะฮะ
ครับ
เนี่ยดูสังเกตมันจะมีก้อนปลวกติดนิดนิด
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น
<laughs> อาไปรื้ออะไรเจอใหม่แล้วที่มัน
ใช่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 
นี่นี่ถ้า
มีมูลค่ามากมากกว่านี้
ได้ครับ ต้องดูอีกเหมือนกันเพราะว่าบางทีเก็บเก็บทำทำไว้ก็มีเหมือนกันก็ก็ยอมรับ
นะ นะถ้าคุณอาไปรื้อหรือไปเจออะไรก็ถ่ายรูปส่งมา
ใช่ใช่ ครับครับครับได้ครับ
เพราะเราอยู่ไม่ไกลครับอยู่อยู่ใกล้กันมาก
ครับครับครับ
ไอ้ส่วนที่ผมดูแล้วอ่ะคุณอาต้องแยกกองออก
ครับครับ ครับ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 
เพราะไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลับมาวนดูใหม่
นี่นี่นี่ตอนนี้ให้ลูกสาวเข้ามาคือเขาเขาเขามาช่วยแยกออก
อืมอืมอืม
แยกออกแยกออก
อืมอืม
มันแยกแยกออก
อืมเราค่อยมาดูล็อตหลัง
ครับครับ
อืมขอบคุณครับคุณอา
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ